สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล จำเดิมแต่ปรินิพพานล่วงแล้ว 2562 พรรษา ปัจจุบันสมัย สุริยคติสุรทิน ที่ ศุกร์ ที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 จันทรคติ แรม 11 ค่ำเดือนอ้าย ปีชวด 6 โมงเช้า ปัจจุบันสมัยนับได้ด้วยประการฉะนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ วิราคานุปัสสนายติ ตถาวิรัชนาการเรนะปวัตตายะอนุปัสสนายติ นมัตถุรัตนัตยัสสะ ขอความนอบน้อมแด่องค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยพระบริสุทธิคุณด้วยพระปัญญาคุณด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เองพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าวก่อนน้อมกราบอภิวาทขอโอกาสมายังพระอริยสงฆ์ในครั้งพุทธกาล ในปัจจุบันก็ดีโดยมีพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้ทั้งหลายเหล่านั้นที่เป็นอริยสงฆ์และสมมุติสงฆ์เป็นต้นเป็นประธาน ขอความงอกงามไปบุญในธรรมสัมมาปฏิบัติจงมาเกิดชัดกับพุทธศาสนิกชนที่ติดตามรับชม ผ่าน Facebook ผ่าน Twitter และ YouTube ไลฟ์สดในนามของวัดปากดง ดูสดได้ทั่วไทย ดูชัดไกลได้ทั่วโลกเพราะถ่ายทอดสดระบบ Full HD ความละเอียดอยู่ที่ 1920 คูณด้วย 1080 สำหรับ YouTube นะ ส่วนผ่าน Facebook นั้นจะได้ที่ แค่ความละเอียดอยู่ที่ 720 นะ เมกะพิกเซลนะก็จะลดลงมานิดนึง แต่ถ้าอยู่ทาง YouTube บางคลิปก็จะ อัปโหลดในระดับ 4K ท่านก็สามารถไปติดตามรับชมได้ นัดหมายเจอกันได้ทุกวันนะ ไม่มีวันหยุด ตั้งแต่ 6 โมงถึง 7 โมงเช้า ก็เป็นช่วงธรรมะรับอรุณกับพระครูสุนทรจันทโรภาส น้อมนำเอาพระธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผนวกเข้ากับ อนุวัต ธรรมะเกิดขึ้นตามรายวันนะ ทางนี้ก็ประมวลมาจาก สื่อทีวีประมวลมาจากสื่อหนังสือพิมพ์หรือสื่อมาจาก อินเทอร์เน็ตต่างๆทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งหมดทั้งปวงก็จะรวมๆมาเป็นกลั่นกรองให้มาเป็นธรรมะแต่ละวันได้จารึกบันทึกกันไว้ ฉะนั้นผู้หนึ่งผู้ใดใครที่ติดตามรับชมอยู่เป็นประจำอยู่เนืองนิดหมั่นขัดเกลาจิตอยู่เป็นประจำ ก็จะได้รู้และทราบเป้าหมายแนวทางของการเผยแผ่ธรรม ในส่วนของ เผยแผ่ธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าในส่วนของวัดปากดง ส่วนเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อปณิธานชี้ทางออก บอกความถูกต้องปกป้องพระพุทธศาสนานำพาให้พุทธศาสนิกชน พ้นทุกข์ เจอกับบรมสุขเกษมสารพบทางพระนฤพานอันพ้นโศกวิโยคภัยนั่นคือแนวทางที่เราจะไปกัน แต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นท่านสาธุชนท่านผู้ชมทั้งหลาย อยากจะเรียนแล้วก็เจริญพรให้ท่านทราบ background ภาพ insert นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ของแต่ละวันแต่ละวันนั่นก็เกิดขึ้นจากเมื่อวานนี้ ซึ่งมีความพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเก็บเล็กผสมน้อย นั่นหมายถึงจะสร้างกุฏิสงฆ์ไทย นะเป็นไปตาม ความเหมาะสมตามเศรษฐกิจของมันนะ ทั้งนี้ ตัวหนังสือที่วิ่งแล้วก็ตัวหนังสือที่อินเสิร์ตมาจะเป็นเจ้าภาพที่อุปถัมภ์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่เป็นกำลังทุนหนุนเป็นกำลังใจอย่างดีนั่นคือโยมอูโยมวิชัย น่าดีใจอย่างยิ่งนั่นก็คือ คุณโยมออนอนงคงไทยเสรีกุล น่าเป็นบุญอย่างยิ่งก็คืออาม่าบุญช่วยสุขอารมณ์คุณแม่บุญช่วยสุขอารมณ์พร้อมโยมจินตนาสุขอารมณ์พี่น้องลูกหลานทั้งหลาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ลืมไม่ลงคงลืมไม่ได้นั่นคือโยมพี่พายุแสงจันทร์ ตลอดทั้งผู้อุปถัมภ์โยมวัฒนาสดาโฟมิอิโนอุเอะ ปัญญาเยาวลักษณ์ทิติมาพงแม่ปุณปนเกศรมาลา เท่าแก่เล็กคุณกติยาใส่ฟ้าแห่งแสงเจริญเฟอร์นิเจอร์ แม่สุดใจวิรชาติแห่งรามสองแม่จันนันทกุล แม่สุนีเพตรา โยมนิตยา มาหาบนะ และอีกหลายคนที่ไม่ได้เอ่ยเสียงเรียงนามมันนะ มีหลายคนหลายท่านที่มีบทบาทสำคัญและเป็นกำลังทุนหนุนให้เป็นกำลังใจ ให้งานสำเร็จลุล่วงได้ตั้งแต่กลางวันเช้าไปถึงจดเย็น เกือบ2 ทุ่มเมื่อคืนเนี่ย เพราะว่ารถ ขนแผ่นปูนสำเร็จนั้นมาผิดเวลานัดหมายกันตอนบ่าย 2 โมง มาส่งทีก็5 โมงเย็น5 โมงทุ่มหนึ่งเกือบ2 ทุ่ม2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมง ฉะนั้น สิ่งที่อยากจะให้ ท่านทั้งหลายได้รับรู้ได้ดูไปพร้อมกันเนี่ย นั่นหมายความถึงว่า ประสงค์ต้องการที่จะให้ท่านทั้งหลาย ผู้ใดใครที่พอมีญาติ พอมีพี่มีน้องพอบอกพี่บอกน้องได้บ้าง อยากจะอาศัย บุญของท่านอยากจะอาศัยบารมีของโยม อยากอาจจะอาศัย สติปัญญาจากอาศัย ศักยภาพกายาของท่าน ว่าพอที่จะบอกต่อร่วมด้วยช่วยกัน ให้ มาอนุเคราะห์วัด ยากจนกันดารทักอีกหนึ่งวัด พอจะไหวไหม เพราะทำบุญที่นี่เนี่ย ร้อยมันก็มีค่าเต็มร้อย พันมันก็มีค่าเต็มพัน หมื่นมันก็มีค่าเต็มหมื่นแสนก็มีค่าเต็มแสน ทำไมถึงว่ามีค่าเต็มที่อื่นไม่เต็มแล้วก็เต็มเหมือนกัน แต่ที่นี่เหมือน ท่วมท้นเนี่ย ร้อยของท่านมาบ้านนอกของอาตมาภาพนะมีมูลค่าถึงกับเป็นพัน ท่านบริจาคพันมันมีคุณค่ามาก ก็จะเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนไปตามนั้น มีประโยชน์สุทธิผลบุญกุศลทำแล้วทำเลยได้แล้วได้เลยแล้วก็ สร้างครั้งนี้เป็นการสร้างยุคสุดท้ายของอาตมาภาพนะจะไม่สร้างอีกแล้วหมายถึงกุฏิสงฆ์นะสร้างครั้งเดียวแล้วก็จะอยู่ไปอีก100 ปีนะ เพราะอาศัยความมั่นคงถาวรอย่างนี้ ฉะนั้นในรอบ60 ปีของการสร้างวัดเนี่ย มาถึงยุคเราอันเก่ามันก็ผุคลาคาบไป แต่ก็ยังรักษาไว้อยู่ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องการให้ ท่านได้มีส่วนร่วม จะมากจะน้อยก็ขอให้มีใจ แสดงออกบอกได้บางคนมีใจจริงไม่มีปัจจัยจริงแต่แชร์ ไปให้ ไปจนถึงผู้ใจบุญและมั่นใจ แชร์ได้ทันทีไม่มีปกปิดนะเปิดเผยอยากจะให้เดินท่านดูบิลไปด้วย 33,410 บาท มากมหาศาลเหลือเกินแล้วกับวัดบางนอกนะบางที่หัดจะว่านิดนิดเดียวนะเพราะบางวัดก็มีเงินร้อยล้านพันล้านนะ แต่มาภาพมีไม่ถึงหรอกบางวัดก็อาจจะไม่มีก็ ยากจนเข็ญใจก็ด้วยบุญอาจจะบุญมากกว่านี้ก็ขออนุโมทนา แต่มาภาพวัดเล็กวัดน้อยวัด บุญน้อยนะบารมีน้อยศักยภาพน้อยก็ค่อยๆทำไป ทำไปด้วยกับท่านทั้งหลาย ให้เห็นเป็นประจักษ์เป็นศักดิ์ศรี เพื่อให้เกิดอนุสาวรีย์คุณงามความดีของเราได้ร่วมสร้างกัน จะได้ไปตามนาง สุชาดานางสุจิตตานางสุนันทานางสุธรรมา ไปด้วยกัน บารมีจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรานัดหมายก็ไว้ ในวันอาทิตย์ที่13ที่จะถึงนี้ นะวันนี้วันที่11แล้ว แล้วก็เรียนเสียไปข้ามเดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้เอง ก็จะถึงแล้ว ฉะนั้นมีรถส่วนตัวถ้ายังไม่มีโปรแกรม ขอเรียนเชิญท่านที่ ชะโงก โยมชะโงกดูก็คือ มาชะโงกดูแป๊บหนึ่งว่า เฟซวัดปากดงถ่ายทอดสดออนไลน์สายตรงสดตลอด24ชั่วโมงนะจริงไหมโยมก็ชะโงกมาดูแล้วกันเป็นช่อง ที่ไว้ท่านชะโงกมาดูว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ก็นัดหมายกันไว้วันอาทิตย์ที่13ธันวา นัดหมายมาเพื่อที่จะมาให้รู้เช่นเห็นกับตา ว่าทำบุญกับวัดบ้านนอกคอกนานี่เงินร้อยก็มีค่าเต็มร้อย แต่ถ้าหากว่าทำที่วัดรวยแล้วเนี่ย100ของเราเนี่ยเขามีเงินเป็นพันล้าน วัดนี่เรียกว่าในพื้นวัดเนี่ยจะเอาทองคำปูลาดทั้งวัดยังได้เลยนะ ถ้า100เราก็ไม่มีความหมายอ่ะ มันก็ต่างกันใช่ไหม มันก็เหมือนคัดเกรดคนน่ะ คนเหมือนกันแต่คนนี้มาแล้วก็เฉยๆแต่คนนั้นมาแล้วน่าชื่นชมเพราะมาแล้ว ไม่ได้จำเป็นต้องติ เอ๊ะตรงนั้นเสาไว้ทำอะไรตรงนี้ทำไมเก่าจังทำตรงนี้เป็นไงไม่ดีอย่างเงี้ยมาตินะครับมี108,009ประการตินะเพียงพอ แต่ขอฟังคนเดียวคืออยากให้ช่วยอะไรได้บ้างแค่นี้นะโยม แค่นี้จริงๆนะ ฉะนั้นถ้าหากว่าเครือข่ายสายธรรมสัมมาปฏิบัติเนี่ย อาตมาภาพจะสั่งเด็ดขาดทีเดียวว่าไปวัดไหน ไปทำบุญที่ไหนถ้าอัตลักษณ์ของญาติธรรมรายการแสงทองส่องธรรมในช่วงของธรรมะรับอรุณกับพระครูสุนทรแล้วก็ ไปเข้าวัดอย่าไปติพระอย่าไปติเณรอย่าไปติวัดติวาติดอะไรทั้งหมดไม่ติ <coughs> เพราะคำว่าติมันเป็นโทสะ เป็นความโกรธ ความโกรธนั้นทำให้เป็นบาป ความโกรธการตินั้นทำให้เป็นไฟ การอยู่นิ่งไปแล้วรู้ยอมรับสภาพอย่างนั้นเป็นน้ำ ถ้าติไปความโกรธเป็นไฟ แต่ถ้าให้กำลังใจแล้วก็จะกลายเป็นน้ำ ฉะนั้นไปวัดไหนที่ไหนไม่ต้องติ ไม่ติเขา ทำไมสกปรกจังไม่ต้องติ ถามตัวเราเองว่าถ้าไม่ติแล้วจะทำยังไงเราช่วยได้ช่วยเลย อย่าไปติตินะเขารับทราบกันหมดแล้วคนนั้นมาก็ติคนนี้มาก็ติร้อยคนพันคนแสนคนนะติมาเพื่อตินะมีแล้วแต่ต้องการบัณฑิตหรืออยากจะสะกิดให้รู้คำที่ท่านต้องการฟังก็คือให้ช่วยอะไรได้บ้างหรือหาวิธีแก้ไขมาเลย นี่ต่างหากในร้อยคนพันคนที่เราต้องการ หนึ่งในจำนวนนั้นหัวอกสมภารอาตมาภาพด้วย อยากจะฟัง แต่ไม่ได้หมายความว่าอยากได้ยินแต่คำชมอย่างเดียวไม่ใช่คำติก็ดีมีประโยชน์ติเพื่อก่อไม่ได้ยอเพื่อทำลายเนี่ย แต่ว่า ถ้ามาแล้วเนี่ย มามีปัญหาแล้วก็ไม่หาวิธีแก้ปัญหามาเนี่ยโลกมันยุ่งวุ่นวายเพราะอย่างนี้ มีแต่คนรู้ปัญหาแต่หาคนที่จะแก้ปัญหาไม่ได้ แก้ปัญหาไม่เป็นแก้ปัญหาไม่ออก ด้วยความขี้เกียจด้วยเหตุผลอ้างว่าไม่มีงบประมาณด้วยใดๆก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ คือไม่มีความสามารถนั่นเอง เพราะไม่สามารถจะแก้ปัญหาให้กลายมาเป็นปัญญาที่เราจะสามารถแก้วิกฤตให้เป็นโอกาสนั้นได้ ฉะนั้นก็บิณฑบาตเลยว่า ไปที่ไหนวัดใดก็ตามอย่าไปติพระติเถรติเณรติกุฏิติสลาติโบสถ์ติเมนติอะไรก็แล้วแต่อย่าไปติเลย นตินั่นคือบาปไง โกทังคตวาสุขังเสติ ฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข เพราะความโกรธ นั่นคือบาปตัว โลภะตัวโทสะ มันก็อยู่ตรงที่นี้แหละตรงที่จิตใจแล้วนี่แหละ ฉะนั้นอย่าให้เกิดขึ้นอย่าให้มีขึ้น ต้องหมั่นช่วยกันดูแลรักษาอย่างอื่นๆเดี๋ยวก็ธรรมะมันจัดสรรเองเราถึงเวลาก็ ค่อยๆทำไป จะมีคนถามอีกว่าเอ๊ะทำกุฏิไปทำไม ก็ไว้สำรองให้พระได้อยู่จำพรรษาประพฤติและปฏิบัติให้พอเหมาะพอสมกับตนก่อนนะได้ อันนี้ก็ จะได้เข้าใจว่าอย่างน้อย การที่เราได้มีโอกาสได้สร้างสั่งสมบุญบารมี คุณงามความดีตรงนี้ก็เป็นโอกาสดีนะ นี่ก็วันนี้จริงๆก็อยากจะมาคุยเรื่องของวิราคานุปัสสนานิโรธานุปัสสนา และปฏิ สักขานุปัสสนาทั้ง 3-4 ประการเนี่ยอยากจะมาปรารภกับท่านทั้งหลายนะ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ จะนำเสนอในวาระโอกาสที่เหมาะสมแต่ตอนนี้ กำลังเรียนและทำความเข้าใจต่อ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนั้นด้วยว่าการที่ ไม่มีโอกาส ให้ได้ประพฤติและปฏิบัติกันนะ ให้ประพฤติและปฏิบัติกัน